สวัสดีครับ วันนี้ก็เชฟกระทะแตกครับ
วันนี้เมนูอะไรนะ
ทำ วันนี้เมนูอะไรเนาะ เดี๋ยวมาดูกัน <laughs> เชฟกระทะแตก
คั่วพริกก่อนนะคั่วพริกก่อน
สวัสดี FC ทุกท่านเด้อ
คั่วพริกเพื่อจะเอาไปตำ
เอาไปตำ
ครับ
แล้วก็ทอดใส่ไข่
ตำพริกเอาไว้กินกับ
เอาไว้จ้ำ
ใช่ใช่เอาไว้จ้ำ
อืมอืม
ไว้กินกับ ชะอมทอดไข่ทอดไข่ใส่ชะอม
อืม
เราไม่มีมะเขือเทศไม่เป็นไร
อืมผมก็ไม่ซื้อมาผมเข้าไป ตลาดอยู่ ตลาดก็ไม่มีอะไรครับเพราะว่าไปสาย
ไปใส่
<laughs> ไปสายหมด ตลาดกับข้าวสด บ้านกกตูมนี่ครับ
คั่วพริกไว้ก่อน แล้วก็ เดี๋ยวชะอมทอดไข่เดี๋ยวค่อยทอด
ครับผม
ทอดไข่ด้วยเนาะเอาแล้วก็ลวกเลยเนาะ
อืม อืม ได้ครับ
ชะอมทอดไข่แล้วก็ชะอมลวก
กินได้หมด
น้ำพริก
ถ้าเราไม่ได้ทำ <laughs> มีคนทำให้กินกินได้หมด
ให้มันไม่ไหม้สักนิดนึง
อืม
หอมๆสักหน่อย เชิญครับเชิญครับพี่น้องครับ
ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ให้กำลังใจเด้อครับผม
เมื่อคืนก็พวกเราก็อยู่กันดึกงานเลี้ยงวันเกิดพี่หมอนิดครับ
ครับผม
อยู่กันดึกหน่อย
ก็เลยงอมตอนเช้า
งอม
ตื่นสาย
น้ำ ยังไม่อาบหน้าตายไม่ล้างเลย
<laughs> แต่ผมอ่านนะลงไลฟ์แล้วผมไปกรีดยางเด้อเพื่อนบัหลับ
ผมหลับไม่รู้เรื่องเลยเมื่อวาน ฤทธิ์ยาพระอาจารย์บุญมาบอกไปซื้อยาซูริดินมากิน
อืม
พอกินเข้าไปแล้ว
แก้หวัดแก้ไข้หวัด
น็อกเลย น็อกเลยครับ
อืม
ไม่ได้อยู่งานเลี้ยงวันเกิดพี่หมอนิดเลย
อืมนอนอย่างเดียว
นอนอย่างเดียว
ผมก็ไปกรีดยาง
เนี่ย พี่กลับมาตอนไหนผมไม่รู้เรื่องเลยไปตอนไหนก็ไม่รู้
มาตีหนึ่งครับตีหนึ่งกว่าเกือบตีสองแล้ว
ไปตอนไหนก็ไม่รู้กลับมาตอนไหนก็ไม่รู้หลับไม่รู้เรื่อง
พอแอดมินกลับแล้วก็ พอแบมกลับแล้วผมก็ออกไปเลยครับ
ไปเลยใช่ไหม
ไปเลย
เชฟกระทะรั่วนะครับ
อืม
ใส่น้ำปลาร้านิดๆ
ใช่บ่
ใส่ ใส่บ่จะใส่บ่
แล้วแต่ครับสูตรใครสูตรมัน
บ่
กินได้หมด
กินได้หมดอ่ะอุ้ย
สูตรนี้ก็อีกสูตรหนึ่ง ปกติก็เผาถ่านเนาะ
อืม
เสียบไม้แล้วก็เผามันจะหอม
เสียบไม้กระเพรา
หอมอีกแบบหนึ่งครับ
ใช่
เสียดายวาซาบิมาน้อยหนึ่ง
โอ้ยโอเคแล้วฮะ เดี๋ยวจะเอาไปใส่ครกก่อนให้มันเย็นร้อนมันเย็นก่อน ร้อนเย็นสักหน่อยก่อน ใส่เอาไว้ ให้เย็นนะฮะ มันมาลงกระทะ
มี FC ถามว่าซึกดังเขาทำไม
มันแสบดังครับคั่วพริกแล้วแสบดัง
ไม่หรอกผมมันเสียดายผม <laughs> ผมน่าเสียดายเลยไม่เอาไป <laughs> ซึกน้ำมูกเขาทำไม มันเสียดายเนาะเราต้องประหยัด
มันเสียดาย ผมจะเลิกกินแล้วเต้าส่วนเนี่ยเพราะว่า เมื่อวาน เมื่อวานมีคนบอก
<laughs> จะไม่กินเต้าส่วนผมก็เลิกกินเหมือนกันพี่
มีคนบอกว่าจะไม่กินเต้าส่วนแล้ว
แต่ก่อนผมชอบนะ
ก็
ตอนเช้าเขามาขายรถพุ่มพวงน่ะ ซื้อตลอด
พี่บุ๋มบอกว่าน่าเอาไปทำเต้าส่วนกันมัน
<laughs> ว้าวเลยโอ้ย
ไม่ไหวเลย
ไม่ไหว
แต่ละคนบอก
จะพุ่งจะพุ่ง
ต่อไปนี้เลิกกินเต้าส่วนแล้ว
จะพุ่งเหลาจะพุ่งเหลาออกเลย <laughs> เออ
ไม่ไหวไม่ไหว มัน
พ่อครัวของป่า
เดี๋ยว มันนั่นหน่อยต้องทางนี้
นี่นะครับ ตั้งกระทะไว้แล้วเราไปตำพริก เดี๋ยวก็ไม่ไหม้หรอกกระทะ
สูตรนี้อร่อย
ครับ ย้อนแสงครับมันจะมืดมันจะมืด ผมเนี่ยแหละมันจะมืด สูตรนี้ ผมเอาครกเล็กมาอยู่
มา
เอามาจากสวนเมื่อคืนนี้ ยังไม่ได้ล้างครับ ทำน้ำพริก อันนี้เชฟกระทะแตกทำให้ทานครับวันนี้
ตำเจียว ตำเจียวตำเจียว
ผักหวานก็บโป่งเลยครับ เพราะว่าไม่ได้ไปแต่งกิ่งอีก แต่จะลวกโอ้แซ่บเลย วันนี้ก็
ผู้ชายทำกับข้าว
ช่วงบ่ายๆไปส่งของนะครับ เดี๋ยว ทานข้าวเสร็จก็ ตอบแชทตอบไลน์แพ็คของครับ
แพ็คของ
ส่งต่างประเทศด้วยนะครับวันนี้ ขอบคุณ
น้ำมันผมเดือดแล้วมั้ง
เดือดแล้วไม่แล้วครับ
โอเคน้ำมันผมเดือดแล้ว
ไม่ไหม้แล้วมา
น้ำมันผมเดือดแล้ว
ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ให้กำลังใจเมื่อวานนี้ครับข่าวดีนะครับ วัยรุ่นสร้างตัว
ไม่รู้ตั้งตัว
ครับถ้าไม่มีรถก็เราก็ไม่มี
ไม่มีแรงผลักดัน
ใช่ไม่มีแรงผลักดันให้กระตุ้นให้เราแบบ ตอนที่แรกมันไม่เต็มร้อยตอนนี้เกินร้อยครับแรงกระตุ้นเราต้อง ขยันอดทนนะครับ ประหยัดครับอดออม ขอบคุณพี่ๆ FC ทุกท่านเด้อครับที่เป็นกำลังใจให้นะครับ มาดูพ่อครัว กระทะ แตก
กระทะรั่ว
ยังไม่รั่วครับ
นี่
เกือบแล้วครับ
ผมทอดไข่ครับ
ไข่อมไข่ชะอม
ไข่อม
ไข่จะอมน้ำมันเลยครับ ไฟไม่แรง
แล้วมันจะไหม้
ถ้าไฟค่อยมันจะอมน้ำมันมันบอกพี่
อืม
ไข่อมดีกว่าเราอมเนาะ
ครับ
ไข่ชะอมครับ จะทำไข่ชะอมใต้น้ำก็ได้นะครับทอดก่อนนะครับ
เนี่ยใต้น้ำอีกแล้ว
ทอดก่อนแล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นแล้วก็เราก็ แกงนะครับ
อ๋อ
ไข่ชะอมทอดใต้น้ำครับซดน้ำครับแซ่บเด้อครับแซ่บเด้อ เคยทำแล้วครับ
จะอมใต้น้ำจะอมใต้น้ำ ไข่ชะอม
ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีขอบคุณ FC ฝั่งซ้ายด้วยนะครับที่เข้ามาดูคลิปให้ตลอดครับ FC สปป.ลาวเด้อครับ
พี่แก้วคนงาม
พี่แก้วคนงามงามครับงาม
พี่แก้วคนงามไม่ตามมาตลอดนะฮะ ดูทุกคลิป
ใช่แล้วก็มีพี่อีกคนนึง
พี่กิ่ง
พี่กิ่ง เดี๋ยวจะทำครัวใหม่อยู่นะครับเพราะว่ามีเสาอยู่ มีไม้อยู่ นี่เดี๋ยวมันจะไม่ไหม้แล้วครับนี่เริ่มดำแล้วครับ
เริ่มแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค
มันจะไม่ไหม้กว่านี้
แน่
หอมครับหอมโอ้น่ากินครับ
โอเค
เตรียมรับประทานครับ
เรียบร้อย
ร้อยครับ มา นี่นะครับ
เชฟกระทะรั่ว
ขอบคุณ FC ทุกท่านเด้อ <laughs> ที่ร่วมยินดีกับผมเมื่อวานนี้ครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านเด้อครับ ขอบคุณพ่อแบม ขอบคุณ พี่โจแล้วก็แม่แบม ครับผมขอบคุณพี่ๆทุกท่านครับ ที่เป็นกำลังใจให้กับแม่แหลมด้วยนะครับ <laughs> คลิปนี้ทำไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย กดไลค์กดแชร์นะเด้อ